สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็เตยล่าแล้วกลับมาหอดบ้านครับผม
เตยล่าตั้งแต่จากโมง
ล้างหนาวก็แล้วบ่อาบดอกน้ำเพราะมันหนาว
เตยล่าแล้วจากโมง
เตยล่าแล้ว <laughs> ตีสองนั่งกินหมูกระทะอยู่ในเมืองจนมาหอด
จะไปใส่นี่
วันนี้ไม่เมานะวันนี้ไม่โนแอลกอฮอล์นะ
เราจะไปไหน
ตอนนี้กำลังจะไปทำบุญกันตอนเช้าใส่บาตร เดินเทียเด็กกลับมาบ้านครับพี่น้อง
บางว่าจะถือเลขละสี่
ใช่วันนี้เราจะขอหวยกับหลวงพ่อ
ถูกหวย
ก็ไม่ได้อะไรเยอะหรอก <laughs> ได้เขาติดหนึ่งกับขนม
จะใส่จังใดอะ
<laughs> พาพี่น้องไปเบิ้งเอาคือสิไปทายทั้งหลังให้กูงวกปวดเอ็นคออยู่บัดนี้
เอาบอกย่างไปไหม
ยางมาผีแน่
นี่ย่าง ย่างไปมันสิเห็นเองดอก เบื้องเบื้องหลัง
หลวงพ่อบ้านแอดดี้ ขับมอเตอร์ไซค์มาดิ
โอ้ย
อุ้ย
อะไรพระแลนบ่ บ่นมันแลนแลนเลย
Run.
โอ้ยเมื่อย ว่ามันสิไปฮิจากแล้ว
หน้าตาสุด หน้าตาที่ผม
อืม
สร้างยังไงหน้าตา ค่อนข้างหน้าตาที่ทั้ง อำเภอเดียวกัน
อยู่ติดริมโขงพุ่นครับ โอ้ยเมื่อย
ไปจ้างนี้มา กัน แกนมาสั่ง
โอ้ย เมื่อยคักเนี่ย
ไปใส่ต้อยอีกล่ะ
มาแรกไปพี่บุญครับ
ไปไปใส่กบัด
แล้วนี่คือบุญ มาแต่หน้าตา
บอก โอ้ย ตายตายมานำกันทั้งหมด
ฮะ
โอ้ยอีน้อยมันเอิ้นหมามัน
โอ้
ไปไปไปอยู่คนรับมันไม่ได้พักกว่าที่เลย
ครับ
ไปก็ไปหมด
ไปสู้มือครับว่างๆเนาะครับ
วัดป้าวะ
มีงานช่วงนี้เนาะ
เนี่ยครับ
มีงานได้หลาย
อ๋อเดี๋ยวมันจะไม่เนาะ
แม่เขาว่าบ้านซื้อๆเพราะว่า
บ่ได้ใส่หรอกคือขันบ้านฟ้าเขามีธุระของเขา ยามไหนผมจังสิมา
แล่นน้ำพระมาสั่น
มาแล้วจะต้องออกก่อน เขาบอกเลยว่าพระวัดบ้านข่อย ซี จี ไปข่าวว่าใช้แล้วเพิ่นบ่ได้ย้านแล้วอยู่เลยบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เรียนผู้เล่น
เฮา
เดี๋ยว
เฮาสิบ่ทันเพิ่น
เรียนผู้
เห็นแต่หลังพี่น้องเอ้ยเกียบเป็น บ่แม่นหยังเดะถ้า บ่บ่ได้ย้านบ่ทันแต่ว่าย้าน
บ่แต่ บ่เป็นหยังบ่ทันบ่ทันนี้
ย้านยืนย้านยืนท่าเลาอยู่หั้น บัดใดแท้ย้านเลาไปแล้วแต่ว่า
บ่
ย้านยืนท่าเลาอยู่หั้น
แต่ว่าขอร้อง
สิยืนท่าฮอดเจ็ดโมงเลาก็บ่มาไอ้พอเลาไปแล้วมา
คลิปนี้อย่าตีเด้อเพราะว่า ตีบ่ได้เพราะว่ามือบ่สั่นเอ้ยอย่าก่อนมือบ่นิ่งอีหลีเพราะว่าแล่น แล่นนำพระ เพราะ
นี่ล่ะเราบุญมันได้ยากตั่ว
บุญมันต้องแล่นตามบุญแล่นลำบำแล่น บัด แล่นคักอีเด้อบ่เนี่ยแล่นนำพระ
ทันอยู่
ท่านเหรอครับแล่นแล้วกระดอกกระเดี่ย เดี๋ยว
ไปโรงเรียนเหรอคะ
เดี๋ยวค่ะ
รถเขามาหาอยู่ไสอยู่แยกกันบ่
โอ้ออกกำลังกายจังไดครับแล่นนำพระเนี่ย
โอ้ย
บ่แล่นใส่บาตร
เอาล่ะบ๊ายบายครับพี่น้อง อย่าลืมตาม
สี่ ใส่บาตรสี่คูณร้อย
มื้อแลงได้ตัวใด บอกพี่น้องแหน่
หนึ่งหกกับหนึ่งศูนย์
เออมักหกมักศูนย์
คิงมานอนบ้านทอดหน่อยสามงวดคิงก็ถูกสามงวดได้ครับแต่ว่า งวดนี้แม่ถามว่าบอกแน่ว่า
แอ็ดดี้ก็ฝันเห็นผู้เฒ่าแถวบ้านอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ถามอายุเพิ่น
เออหนึ่งศูนย์นั่นแหละ
เออแต่ว่ากะไผมักตัวใดก็ลุ้นกันเอาครับพี่น้องสาธุสาธุคอมเมนต์สาธุเด้อขอให้ได้บุญกันสู่ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพจในอดีตนะขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆครับ